อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิปเปิด Gacha ครับหลังจาก Update ล่าสุดนะครับ Gacha ฮาโลวีนเนี่ยผมไม่ได้มาทำคลิปเปิด Gacha ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาเปิด Gacha กันครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันก็ไม่ใช่ Gacha ฮาโลวีนอยู่ดีครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า Gacha ฮาโลวีนอย่างที่ทุกคนรู้กันนะมันเป็นตู้เหมือนหลอกให้เราไปเปิดครับนี่ครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับก็สำหรับตู้ฮาโลวีนครับมันจะ pick up ตัวละครใหม่เอเลนกับดัตฮาโลวีนนะแต่ทั้งสองตัวนี้นะครับต้องบอกว่า tier ของเขาเนี่ยก็น่าจะอิงตามเซิร์ฟ Japan ได้เลยครับเพราะว่า skill ต่างๆไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับแต่ในตู้ครับต้องบอกว่ามันมีตัวละครมาล่อตาล่อใจนั่นก็คือเดลิเอลิแดงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีเนี่ยผมว่าน่าจะโดนตู้นี้ล่อไปพอสมควรเลยครับแต่สำหรับผมที่มีเดลิเอลิแดงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตู้นี้ผมก็จะข้ามครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดนี่ครับตู้สุ่มสุดพิเศษต้อนรับเปิดเทอมนะครับคือผมยังไม่ได้เปิดนะอันนี้ผมเก็บไว้ตั้งแต่ตอนที่มันแจกมานะครับผมก็ได้มาทั้งหมด20ใบด้วยกันนะครับนอกจากนั้นนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่ม นี่เลยครับอัศวินการันตี SSR part ที่1นะครับส่วน part ที่2เนี่ยผมยังไม่สุ่มนะเพราะว่ามันยังมีอยู่แค่3ใบนะครับแล้วก็จะข้ามมาเป็นตู้สุ่มเผ่าพันธุ์2เลยครับซึ่งผมก็จะเปิด2ครั้งนะทั้งหมด10ใบด้วยกันครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาไล่ไปทีละตู้เลยนะครับสำหรับตู้แรกสุ่มพิเศษต้อนรับเปิดเทอมใหม่นะครับสำหรับตู้นี้ผมต้องบอกว่าผมขออ้างอิงสถิติของเพื่อนๆผมแล้วกันเปิดไปประมาณ5คนนะครับมีคนที่สมหวังอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นครับส่วนคนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าจะเกลือกันหมดนะเกลือที่ว่าคือ SSR นี่ไม่ออกสักตัวเดียวครับก็สำหรับตู้นี้นะครับมีตัวอะไรที่ผมสนใจบ้างนะตัวที่ผมสนใจเนี่ยก็จะเป็นบันกระบองฟ้านะครับแล้วก็จะมีเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เดียเน่เขียวยักษ์นะครับตัวนี้ผมยังไม่มีเลยตัวสุดท้ายก็จะเป็นดัตมานฟ้าครับเพราะว่าดัตมานฟ้าของผมเนี่ยขาดอีกหนึ่งตัวนะครับ ulti ก็จะ max แล้วส่วนตัวละครตัวอื่นสำหรับผมถ้าได้มาก็ถือว่าเกลือนะครับตู้นี้ โอเคครับก็เราไม่พูดเยอะนะเจ็บคอครับเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า3 2 1ไปครับ เกม7บาปไม่ได้สุ่มซะนานนะครับ ผมมีแค่หมู่ Hawk กับดาบแล้วก็แปลงร่างขั้นหนึ่งครับรอบนี้ รับได้ไหม ตู้นี้ต้องบอกว่าโอกาสออก 7% นะครับ มากกว่าปกติเกิน2เท่าอีกนะ เอาจริงแต่ดูจากทรงแล้วนี่น่าจะไม่รอดครับไป ได้ไหม โอเค เรียบร้อย สีทองอร่ามนะครับ skip ได้เลยครับแบบนี้ ก็มาต่อรอบที่2เลยครับมา3 2 1ไปครับ เฮ้ยปุ่ม skip สีแดงครับรอบนี้ โอเคท้องฟ้าสดใสแปลงร่างขั้นแรกนะ รับได้ไหม ยังมีลุ้นครับรับได้นี่ต้องบอกว่ามีลุ้นนะ สีฟ้าครับแบบนี้ไม่รอดว่ะ รอดไหมโอเค เรียบร้อย โห ได้ทองค่อนข้างเยอะครับได้มาทั้งหมดเท่าไหร่6อันนะเหรียญทอง โอเค ก็เฮ้ยผมลืมไปอ่ะปกติถ้าเกิดผมมาเปิดตั๋วแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องเช็คดวงตัวเองก่อนนะซึ่งปกติผมจะเช็คดวงกับตู้นี้อ่ะจะเปิดจนกว่าจะได้เหรียญทอง1เหรียญนะครับแล้วค่อยไปเปิดนะมา3 2 1ไปครับ เราขอเหรียญทองนะครับอันนี้ skip เลยแล้วกัน โอเค <laughs> นี่อะไรเนี่ย <laughs> ได้ rune 4เกลือม.1นะครับโอ้โหเอาจริงแต่ต้องบอกว่าเหรียญทองมันออกนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ไปสุ่มกันต่อเลยครับมา เดี๋ยวผมเริ่มจาก ก็เดี๋ยวผมขอสุ่มเป็นตู้ อันไหนดีสุ่มเผ่าพันธุ์ก่อนแล้วกันนะสำหรับตู้การันตี part ที่1เนี่ยเดี๋ยวผมขอเอาไว้หลังสุดแล้วกันมา3 2 1ไปเลยครับ โหฮอกจังอลิซาเบธชัวร์ๆแบบนี้เอ้ยตาชิง ตาชิงแบบนี้มีหวังครับ ได้ไหมได้ไหม ตบกระเด็น เรียบร้อยจ้าอลิซาเบธกับดัตนะครับตู้นี้ต้องบอกว่าสีทองนี้มีแค่อลิซาเบธกับดัตนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูตู้นี้หน่อยละกันสำหรับตู้นี้นะครับตัวที่ผมอยากได้นะก็จะมีฟราวดินครับ เดลีเอลีแดงอันนี้อยากได้อยู่ครับเมลัสคิวล่าฟ้านะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าอนาคตเนี่ยเมลัสคิวล่าฟ้ารู้สึกว่าคะแนน tier มันดีขึ้นครับเพราะว่ามันจะมี content ที่สามารถเล่นได้4ตัวละครนะแล้ว passive ของเมลัสคิวล่าฟ้าเนี่ยผมว่าดีมากๆครับที่เหลือนะครับที่อยากได้เพิ่มนะก็จะมี King แดงครับ King แดงผมยังไม่ตันนะและสุดท้ายก็จะเป็นหัวหน้าเมลิโอดัสครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวที่ผมอยากได้ในตู้นี้ โอเค เรามีโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวครับแบบ5ทีนะ3 2 1ไปครับ สำหรับตู้นี้ต้องบอกว่าขอสีลุงตัวเดียวนะฟินเลยครับ ได้ไหม พูด ตีลังกาตลกแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยครับอลิซาเบธ <laughs> 5ตัวรวดครับโอเคครับ ก็อย่างไวนะมา ถึงตั๋วสุดท้ายของเราครับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสุ่มทั้งหมด20ใบเลยนะสำหรับตู้การันตี part ที่1นะครับตัวที่อยากได้เนี่ยต้องบอกว่า มันก็ยังมีอยู่ครับตัวที่ผมอยากได้นะ ก็จะเป็นนี่ครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ Diane นะครับแล้วก็หัวหน้าเมลิโอดัสครับ2ตัวนี้นะผมอยากได้เป็นพิเศษครับส่วนตัวที่เหลือนอกจาก2ตัวนี้ที่ผมอยากจะได้นะก็จะมีบันกระบองแดงครับไหนว่านี่นะ กระบอง3ท่อนนักผจญภัยบันครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นโกเทอร์ฟ้าครับเพราะว่ารู้สึกว่าอนาคตอันใกล้นี้น่าจะมีโอกาสได้หยิบมาใช้นะโอเคมา ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอนะบอกแล้ว3 2 1ไปเลย ฉากแบบนี้เดี๋ยวเราได้เห็น4รอบติดแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะมีป่ามาช่วยกี่รอบนะ มา ดึงเลย ฮึบ ขอเถอะหัวหน้าเมลิโอดัส อัศวินศักดิ์สิทธิ์เดียนเน่ ได้ไหม โอ้โห
戦士の魂が燃えるわ。
เรียบร้อยครับตัวแรกแตกหนึ่งครับตัวที่สอง เฮ้ย เฮ้ยกดเถอะฟ้า โอเคครับได้มาแล้วนะตัวหนึ่งที่อยากได้ครับมาต่อกันเลย ตัวที่สาม
戦闘はまだ終わってないさ。
คิงอ้วนไม่เอา โอเค ตะลุงคิงครับตัวที่สี่ เฮ้ย โอเคบันฟ้าได้อยู่ครับ บันฟ้าตัวนี้ผมอยากเล่นนะใช่ปะ ใช่บันฟ้าครับมาตัวสุดท้าย ไม่ใช่บันกระบองแต่ก็โอเคอยู่ครับ โอเคตัวสุดท้ายน้องนักสู้เดียนเน่นะครับ เรียบร้อยครับเฮ้ยถือว่าไม่แย่นะแต่ ได้สีฟ้ามารู้สึกว่า4ตัวเลยครับรอบนี้ก็ต่อเลยครับครั้งที่2 3 2 1ไปครับ โหรอบนี้ป่าก็ยังไม่มาช่วยนะ ถ้าจะให้ดีขอหัวหน้าเมลิโอดัสสักตัวนะครับจริงๆ เพราะว่าหัวหน้าเมลิโอดัสเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตัวประสานที่เยอะมากนะครับ จะได้ไหม ตัวแรกเอ้ย โอเค อาซ่าครับ เรียบร้อยอารมณ์ดีเลย ตัวที่สอง
もう休んでいいんだ。
โอ้โหคิงเขียวครับคิงเขียวผมตันไปแล้วนะ
うん。
ก็ต่อเลยครับตัวที่สามมา โอเค โหเอาจริงเดี๋ยวผมน่าจะได้ปั้นบันฟ้าแล้วครับได้มา3ตัวแล้วนะ ต่อไปตัวที่4ครับ เฮ้ยกระบองโอเค โอ้โหมาแล้วครับบันกระบองแดงนะอันนี้ตัวที่อยากได้เลยครับมาตัวสุดท้าย นักสู้เดียเน่มาโทน่านะครับมาปิด2รอบเลย โอเคแต่มาโทน่าเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะปั้นสีเขียวแล้วนะครับสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยผมจะยังไม่ปั้นครับโอเคถือว่าได้บันมาค่อนข้างเยอะนะรอบนี้ต่อเลยมา3 2 1ไปครับ พระอาทิตย์มาไหม ไม่เห็นป่าเลยอ่ะอันนี้รอบรองสุดท้ายแล้วครับ3 2 1ฟาดไป
最初からお前らに勝ち目などなか。
โอเค อันนี้ merlin แดงครับ merlin แดงผมตันไปแล้วนะ ก็ต่อเลยครับ ได้ไหม
必ずやご期待にお応えします。
คีล่าครับผมบอกเลยพวกนี้นี่อร่อยนะครับ <laughs> เอาไปแลกอร่อย ตัวที่3โอ้โห เฮลบัมเขียว
俺っちの勝利かね。
ตัวนี้นี่ยังไม่มีดีเลยครับ มา ตัวที่4เฮ้ยโกเทอร์
バイバイ。
โอเค เรียบร้อยครับโกเทอร์ โกเทอร์นี่ผมเท่าไหร่แล้วไม่รู้อะตัวสุดท้ายมา เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนจบทีเดียวครับ
聖戦の勝者は我々。
โอ้โห เฮนดิกเซนนะครับ เฮนดิกเซนนี่ มันเหมือนเป็นตัวประสานตัวอะไรสักตัวอยู่นะ เฮนดิกเซน โอเค ได้อยู่ครับ รอบนี้ก็ได้มา1ตัวนะที่อยากได้ครับ โกเทอร์ฟ้านะ มา ต่อไปก็จะเป็นรอบสุดท้ายของวันนี้แล้วครับ 3 2 1 แล้ว ไปเลยครับ พระอาทิตย์หน่อย โอ้ย โอเค มีป่ามาแล้วครับ โอ้โห ได้ป่า1รอบนะ กดไป4ที ไม่ได้เจอหน้าป่านานครับ เดี๋ยวดูว่าป่าเราจะทำงานดีหรือเปล่านะ 3 2 1 ฟาดไป
まともには死ねませんよ。
คือเอลูซัน เอาไปรับประทานพี่เบิ้มเรียบร้อย มาครับ ขอหัวหน้าเมดิโอดันนะสักตัวหนึ่งเหอะได้โปรดอยากได้สักตัวครับ อัศวินศักดิ์สิทธิ์เดียนนี่
聖騎士を見くびらないでください。
เรียบร้อยพี่เกลือนะครับโอ้โหไม่มาไม่ได้นะพี่เกลือต้องแวะมาเยี่ยมเยียน
最初からお前らに勝ち目などなかった。
โอเค merlin แดงครับอันนี้ก็เกลือนะ ไม่ต่างจากพี่เกลือครับตอนนี้ มีหน้าที่เดียวกัน
ありがとう。
อ๋ออันนี้ครบเซตเลยว่ะพี่ ทั้งพี่เกลือทั้งน้องอาริกาโตะนะครับเอเลนครับ ถ้าเป็นฮาโลวีนนี่จะดีใจนะเดี๋ยว
聖騎士を見くびらないでください。
What แล้วยังเหลืออีกหนึ่งใบนะใบสุดท้ายมา ขอดีๆให้ผมหน่อย โอเคน้องเดียน่าน้องเดียเน่ฟาร์มครับตัวนี้ โอ้เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัพ ulti ตัวละครที่ได้มาหน่อยแล้วกันสำหรับตัวที่ได้ใช้นะครับตัวที่ผมจะใช้ดีกว่าต้องบอกว่าเป็นตัวที่ผมจะใช้นะครับถือว่าได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะวันนี้ก็ตัวแรกครับนี่บันฟ้านะอัพไปเลยผมใช้แน่นอนครับตัวนี้ ตอนนี้ก็ได้ ulti ขั้น3นะครับ โอเค เดี๋ยวรอไว้มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปบันฟ้าแน่นอน แล้วก็มีบันกระบองแดง1ตัวด้วยจำได้ โหบันกระบองแดงอันนี้ <laughs> ผมมีเก็บไว้อยู่นะ ก็อัพไปเลยแล้วกันมา โอเคครับ บันกระบองแดงขั้น4นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกวะ ส่วนมาโทน่านี่ผมยังไม่อัพนะ อย่างที่บอกไปครับ ผมน่าจะปั้นมาโทน่าเขียวนะ อ๋อ แล้วก็นี่ครับ โอ้โห โกเทอร์นะ ได้มาเยอะครับ ได้มา2ตัวเลย อัพไปเลยครับ ของดีนะครับ ตอนนี้โกเทอร์ โอเค ก็ที่ได้มาวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ส่วนเหรียญตัวอื่นๆที่ได้มาเนี่ย ก็จะเป็นเหรียญเกลือนะ รอไว้แลกของต่อๆไปครับ ตอนนี้ผมเหลือ 90 เหรียญ <laughs> มีกลับมาเป็น 90 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเดดีลีเขียวนี้จริงๆผมก็อยากแลกนะ เดี๋ยวผมไปนั่งคิดอีกทีครับ ไม่เป็นไร โอเค ก็สำหรับคลิปเปิด Gacha วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับ Gacha ตู้พิเศษเพิ่มเรท 7% นะ ต้องบอกว่าผมได้ SSR มาทั้งหมด 0 ตัวด้วยกันนะครับ ตู้สุ่มเผ่าพันธุ์ part ที่2เนี่ยก็ได้0ตัวเช่นกันครับ ที่ผมได้ SSR ทั้งหมดในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่ามาจากตั๋วการันตีล้วนๆ 20 ใบเลยครับสำหรับตั๋วการันตี 20 ใบรอบนี้ที่เปิดนะครับ ถามว่าผมรู้สึกยังไงนะ ผมรู้สึกโอเคอยู่ครับ เพราะว่าผมได้ตัวที่ผมต้องการมาเยอะอยู่นะ โกเทอร์นะครับ บันกระบอง แล้วก็มีบันฟ้าแถมมาอีกด้วย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุน YouTube ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับ คุณ Top Secret Gamer รวมไปถึงผู้สนับสนุนคนอื่นๆด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ